สีสี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันกินเด้อจ้า สวัสดีสวีดัสจ้าพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ พบกันอีกแล้วกับเจ้าแป้งพาม่วนชวนกิน มื้อนี้เจ้าแป้งสิมาชวนมากินนะคะ เป็นอาหารทางภาคอีสานในช่วงฤดูฝนหายากค่ะ จะได้กินแค่ช่วงนี้เท่านั้นปีละเทื่อ แล้วช่วงนี้เห็ดเผาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ถืกๆ เด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่เห็ดเผาะ ผู้ใดว่าเมืองอีสานแล้ง ข้อยสิจูงแขนมากินแกงเห็ดเผาะให้เบิ่ง
ยอดบักอือ ผักขา ผักอีตู่ บักอือ หลอ หลอ
เมื่อเช้านี้เจ้าแป้งไปร่วมงาน พอ สว มีบูธมาขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของไทบ้านหลายๆ ไปได้หน่อไม้มาจ้า หลังจากนั้นก็เลยไปหาเห็ดเผาะอยู่ตลาดแลงบ้านโคกกลางมาใส่นะคะ หลังจากได้วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ก็ทักหาแม่ครัวหัวจะปวดค่ะ แม่ครัวมือหนึ่งของข่อยนะคะ
วัตถุดิบหลักของเราในฤดูกาลนี้ เห็ดเผาะกิโลละ 500 บาท เราจะได้กินเฉพาะช่วงเดือนนี้นะคะ ใส่ลงไป
หรือว่าเห็ดอะไร
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ก็ฝ่าวซิมแถมอีหยังอันนี้
จริงๆ มื้อนี้แม่ครัวหัวจะปวดของข่อยกับมาดามออยเพื่อนเพิ่นนะคะ เพิ่นว่าสิบ่พากันกินข้าวแลงนะคะ ข่อยก็หอบเอาเห็ดเผาะกับหน่อไม้มาแกง หอมฮวยๆ เตะดังเพิ่น เอ้ย ถ้าเบิ่งโลดมื้อแลงสิงดกินข้าวได้บ่จ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ใส่สองอือเลยเด้อจ้า ใส่ทั้งยอดบักอือเลย ใส่ทั้งบักอือเหลือง เออ เฮอ แบบนี้เลยพี่น้อง แบบแซ่บแบบหวานจ้า
บางหันใส่บักอือหรือสุก บาดนี้ใส่ยอด
ยอดบักอือ
ผักเราเยอะ
แกงแบบ
เห็ดนิดหน่อย
ใส่น้ำออเจาะ
หน่อไม้ฮอดบ่มี อุ้ย พี่น้องเบิ่ง กันนะ ขาค่ะ ตู่ค่ะ แม่อิหยังใหม่
แรงเอามาใส่
แมงดา
เอาพริกใส่แป้งนะ น้ำพริก พริกหล่อ
พริกหล่อค่ะ พอแล้วเนาะแม่เนาะ ปิดแก๊สค่ะ ปากหม้อคือสกปรก กินฝน เฮ้ย หอม ถือกินนี่สุด เผาะแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ออเจาะ ใส่ผักขานำเนาะ ใส่บักอึนำเนาะ แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อยจ้ะ ไม่หยัง มันคาแต่หัว มันไม่ได้ข่อยดอก
เดี๋ยวจะไปพากใส่กันเลยจ้ะ
บ่
แกงเห็ดเผาะของเฮาก็พร้อมรับประทานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าแป้งขอตัวไปซดก่อนเด้อบาดนี้จ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากแซ่บบักคัก ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ้าแป้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ